สวัสดีครับ ผมอาทีซาวด์ แอนด์ไลท์มหาสารคามอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาทำคลิปนะครับ รีวิว power ตัว มินิของเรานะครับ ตัวที่ผม test ในคลิปที่แล้วไปนะครับ ตัวนี้ ผ่านการ modify ต่างๆนะครับ ระบบภายในมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็มีหลายๆท่านสอบถามกันเข้ามาทางไลน์ด้วยนะครับ ว่าตัวนี้เดิมหรือเปล่าทำไมของผมมันขับไม่ได้ขับไม่อิ่ม ขับเสียงไม่ค่อยออกนะครับ ก็เลยอยากจะมาทำคลิปนะครับ อธิบายให้ฟังก็คือ อ่าในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมลงไปมันคือ คือที่ test ไปผมไม่ได้อธิบายเนาะนะครับ ว่าระบบภายในเป็นยังไงบ้าง แค่บอกว่ามันเป็น class D นะครับ แต่ลูกค้านะครับหลาย ๆ ท่านที่ซื้อตัวนี้ไปนะครับ ไม่ได้ซื้อจากผมนะ ผมไม่ได้มีจำหน่ายนะ นี่ครับ ซื้อตัวแบบนี้ไปนะครับ เหมือนกันทำไมมันขับไม่ออกนะครับ ทำไมตัวนี้มันขับออกนะครับ ตัวนี้มันขับออกก็คือผม modify มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่านการลงชุดหม้อแปลงใหม่ ชุดภาคจ่ายไฟใหม่ แล้วก็ชุดโมดูลนะครับ ซึ่งเป็น class D นะครับใหม่ด้วยนะครับ ของเดิมมันเป็นระบบ class เอ บี นะครับ ไฟต่ำด้วยนะนะครับ แล้วก็มันเป็น power สอง ระบบนะครับ ซึ่งของของเดิมเขาเนี่ยมันจะมีระบบ ดี ซี to ดี ซี ด้วยนะครับ อ่า มันจะใช้ไฟ อ่า ดี ซี สิบสอง โวลต์ได้ด้วยนะครับ นะ ตัวนี้ก็คือตัดการทำงานชุด ดี ซี ออกนะครับ เพื่อเอามาใช้เป็นชุด เอ ซี เอ ซี ก็คือไฟบ้านของเรานี่แหละนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังกันให้จบครบในคลิปเดียวเลย แล้วก็ตัวนี้จะจำหน่ายด้วยนะนะครับ เผื่ออาจารย์ท่านไหนสนใจเป็นระบบโมโนนะครับ ราคาเบาๆนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะแบ่งปันไปให้ใช้นะครับ ก็ผ่านการ test แล้วแหละนะครับ ก็ผ่านแล้วนะครับ ไม่ค่อยร้อนหรอก ไม่ค่อยร้อนนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมารีวิวกันนะครับ นี่นะครับ นี่คือระบบ วงจรนะครับ ด้านในของ power ตัวนี้ เดิมๆที่มากับแท่นนะครับ จะมีชุดไฟเข้านะครับ ชุดไฟเข้าเป็นไฟหลักนะครับ เพื่อไปเลี้ยงชุดบอร์ดไดนะครับ แล้วก็จะมี ชุด ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็จะมีชุดวงจรนะครับ ขยายนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นชุด rectify ไปเลี้ยงนะครับ ชุดหน้าหน้าแท่นนะครับ พวก อี คิว พวก pre พวก cross พวกอะไรต่างๆนะ ตัวนี้ไม่มี cross นะ มันเป็น pre แยกเฉยๆนะครับ แยกไม่ได้อิสระหรอกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะนะครับ ระบบภายในของเขานะครับ ผมก็เลยถอดออก ก่อนหน้านี้ผมก็ใส่แหละนะครับ ก็เลยถอดออกจะชัวร์ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันมันมีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังในคลิปด้วยแหละสำหรับหลายๆท่านก็ บอกว่าทำไมไม่ต่อชุด pre หน้าแท่นทำไมไม่ต่อชุด อี คิว หน้าแท่น ทำไมไม่ต่อชุดไมค์หน้าแท่นต่างๆ ให้มันใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ จริงๆแล้วถามว่าต่อได้ไหม ผมต่อได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างแท่นนี้ให้นะครับ มันต่อได้นะ แต่นะครับ อ่าระบบภายในของเราเนี่ยซึ่งผ่านการโม Rectify มาแล้วนะครับ ส่วนมากที่ผมเจอนะครับ เวลาเครื่องมันมีปัญหา มันก็เปลี่ยนที่ชุดหน้าแท่นนี่แหละครับ เช่นอาการนะครับ ความถี่มันปี๊ดนะครับทำให้ชุดโมดูลเราพังนะครับ แล้วก็อาการจี่อาการฮัมนะครับ ตามสภาพของชุดหน้าแท่นเนาะ แล้วก็อาการคอกแคกนะครับ อาการคอกแคกก็คือ มันเสี่ยงนะครับ ที่จะมันวีดแล้วก็มันทำให้โมดูลเราอ่ากระชากนะครับ อ่าภาคขยายของเรามันกระชากนะครับ มันออกลำโพงต่างๆนะครับ เยอะแยะครับอาการชุดหน้าแท่นนะครับ ส่วนมากนะครับผมจะตัดการทำงานออกนะครับ ไปเป็นชุด อ่า control ด้านด้านนอกเอา เช่น pre cross ต่างๆนะครับ power mix ต่างๆ mixer อะไรต่างๆ ก็ได้หมดนะครับ ไปเป็นชุด control ด้านนอกเอานะครับ ตัวนี้ก็เอาเป็น power ใบปกตินะครับ ใช้งานก็เหมือน power ทั่วๆไปเลยนะครับ ก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับสำหรับที่ผมทำมานะครับ แต่ส่วนมากที่ผมทำต่อชุดหน้าหน้านี้ มันก็จะมีปัญหาคอกแคกอะไรต่างๆ กีฮัมมันตามมาเยอะครับ มันตามมาเยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นทั้งชุด control นะครับ แล้วก็เป็นทั้งชุด power ในตัวนะครับ มันก็ เหมือนดูแลหลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กันนะครับ มันอาจจะสะดวกสบายนะครับ แต่มันก็มีปัญหาเวลามันมีปัญหามันก็มีปัญหางอแงเยอะนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็ทำนะครับเรียบร้อยแล้วแหละนะครับ ก็ test เรียบร้อยแล้วแหละ มันก็ปรับได้นะครับ ปรับได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งปันให้พี่เป็นนานาไปใช้งานนะครับ ราคาเบาๆก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับรองรับนะครับขับ สิบสอง หรือ สิบห้า นิ้วเนี่ยข้างละสอง จะบอกว่าข้างละสองมันก็ไม่ได้เนาะนะครับเป็นระบบ mono นะครับแท่นนี้รองรับแค่สองดอกนะครับสองออกก็ไอ้สองดอกก็คือ อ่าโหลดที่สี่โอห์มนะครับสองดอกนะ อ่า ชุดอ่าเขาเรียกว่าชุดอะไรชุดบลูทูธผมผมไม่มีไฟเก้าโวลต์เลี้ยงนะฮะ <laughs> ไม่มีไฟเก้าโวลต์เลี้ยงผมขอตัดการทำงานออกนะเป็นแจ็คหลังแท่นปกตินะชุด อี คิว ปรับได้เนาะนะครับชุด pre balance อ่าตั้งไว้ตรงกลางเบสแหลมปกตินะครับชุดไมค์เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลองให้อีกทีเนาะนี่ครับ ก็เดี๋ยวพามาชมกันระบบภายในทำอะไรไปบ้างนะครับ ส่วนการโมเพิ่มวัตต์นะครับองค์ประกอบโดยรวมจะมีสามจุดหลักๆนะครับ เป็นส่วนใหญ่เลยนี่ครับ จุดแรกก็คือจุด แหล่งจ่ายกระแสนะครับก็คือชุดหม้อแปลงหลักของเรานะครับตัวนี้ลงตัวใหม่ให้นะเดี๋ยวผมเอาของเดิมให้ชมนะครับ ของเดิมตัวเท่านี้เลยนะครับ ไฟต่ำนะมองเห็นไหม ไฟต่ำ มันอาจจะไม่ค่อยซิเซอร์นะครับ ยี่สิบสาม โวลต์นะครับ ไฟต่ำมากนะครับ ก็ทำการลงหม้อเทอร์ลอยลูกใหญ่นะครับ เอา อ่า เป็นแท่ง แท่งปูนออกนะครับ มัน มันทุ่นน้ำหนักด้วยแท่งปูนนะครับ ก็เลยเอาออกไปนะครับ แล้วก็ อ่า จุดที่สองนะครับ ก็คือจุดแรงจ่าย จุดแรงจ่ายผ่านไปแล้วนะ ตัวนี้จะเป็นจุดแรงจ่ายอีกจุดหนึ่งก็คือแรงจ่ายภาคจ่ายไฟนั่นเองนะครับ แรงจ่ายภาคจ่ายไฟก็คือเป็นชุดพวก C filter ต่างๆนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าชุดคาปานะครับ แล้วก็ชุดไดโอดนะครับ ตัวนี้คือของเดิมของของติดแท่นมานะครับ ห้าสิบ โวลต์ สี่พันเจ็ดร้อย ไมโครนะครับ ตัวนี้ผมใส่เป็น หกสิบสาม โวลต์นะครับ หกพันแปดร้อย ไมโคร จำนวน สี่ ลูก แล้วก็ไดโอด สอง ตัวนะครับ อ่า เป็นการเรียบกระแสนะครับ เป็นไฟ ดี ซี นะครับ ออกมาเลี้ยงวงจร class D นะครับ วงจร class D จะเป็นวงจร class D อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวเล็กนะครับ เป็น class D ไฟต่ำนะครับ ไม่เกิน แปดสิบห้า โวลต์นะครับ นี่นะฮะ ไม่เกิน แปดสิบห้า โวลต์นะครับ นี่ class D บางรุ่นนะครับสำหรับการรับไฟต่ำได้เนี่ย มันสามารถรองรับ อ่า สี่ โอห์มได้เลยนะครับ สี่ โอห์มได้เลย สี่ โอห์มก็คือ สอง ดอกนะครับ ส่วนบางรุ่นอาจจะมีถึง สองจุดหกหก เลยนะครับ สองจุดหกหก ก็คือข้างละสามนะครับ ตัวนี้เป็นโมโนมีหนึ่งข้างนะครับ เพราะมันลงระบบได้ น้อยมาก เพราะว่ากล่องมันขนาดเล็กตามพื้นที่เนาะนะครับ แล้วก็จะมีชุด อ่า เสริมนะครับ ชุดเสริมก็อยู่ที่ อ่า เราจะลงเลยนะครับ ชุดเสริมคืออะไรนะครับ ชุดเสริมก็คือชุดป้องกันลำโพงนั่นเองนะครับ หรือบางท่านก็อาจจะใส่พวกตระกูล soft start ต่างๆนะครับ ก็เป็นชุดเสริมนะครับ ส่วนชุดหลักๆในการเพิ่มวัตต์ก็จะมี สาม จุดก็คือหม้อแปลง ภาคจ่ายไฟ แล้วก็ชุดโมดูลนะครับผม เพราะว่าป้องกันลำโพงมันไม่ได้ช่วยให้กำลังวัตต์มันเพิ่มขึ้นนะครับ มันเป็นตัว อ่า เป็นรีเลย์ตัดต่อนะครับ ในการทำงานนะครับ เวลาเครื่องมีปัญหามันก็จะตัดการทำงานนะครับ ก็ช่วย save ดอกลำโพงนั่นแหละนะครับ กันไฟมันไปหาดอกลำโพงนะครับ เวลาเครื่องมันมีปัญหานะครับ ถามว่ามันสำคัญไหมก็สำคัญครับ มันต่างต่างคนต่างมีหน้าที่นะครับ ในการ อ่า ทำงานนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นชุดนะครับ แปลงไฟนะครับ เป็นบวกลบกาวนะครับ เป็น เอามาเลี้ยงชุดหน้าแท่นนั่นเองนะครับ เพราะว่าชุดเดิมของเขามันเป็นแผงรวมนะครับ ผมก็ต้องใช้ตัวนี้แปลงนะครับ เป็นไฟบวกลบกาวนะครับ เพื่อจะมาเลี้ยงชุดหน้าแท่นให้ให้ได้ใช้งานได้นะครับ นี่แหละครับที่มันต่อมันถึงจะลดการจีครับ มันต้องใส่ตัวนี้นะครับ เป็นของ Modify นะครับ ชุดอ่า จ่ายไฟหน้าปรีหน้ามิกของเรานะครับผม เดี๋ยวมาชมหน้าแท่นอีกรอบหนึ่งนะฮะ ส่วนอ่าตอนเปิดเครื่องจะประมาณไหน เดี๋ยวจะมาเปิดเครื่องให้ชมกันนะครับ ว่าจะมีเสียงปุ๊ปะออกลำโพงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เราต่อสัญญาณนะครับ หลังแท่นเป็นสัญญาณอ่าแจ็คนะครับดำแดงนะครับ พวกแจ็คขาวแดงต่างๆ แจ็คสีนะครับ เข้า iPad ปกติเลยนะครับ ส่วน output จุดจุดต่อลำโพงก็ต่อผ่านลำโพงแล้วนะครับ เป็นมอนิเตอร์สองดอกนะครับ อ่า ตัวนี้ผมผมลดเบสลงนะครับ ผมเร่งที่เก้านาฬิกานะครับ ไม่เร่งแรงนะ เพราะว่ามันเป็นตู้กลางแหลมนะครับ โอเค เปิดสวิตช์เลยนะครับ เบาเสียงนะ ตัวนี้เป็น volume master นะครับ volume music นะครับ เป็น volume หลักนะครับ เปิดเครื่องครับ โอเค ก็ได้ยินเสียง protection on นะครับ แล้วก็จะมี อ่า พัดลมเสริมให้ด้วยนะครับ เพื่อระบายความร้อนนะครับ อ่า แล้วก็เท่าที่ผม test มานะครับ ตัวนี้จะ อ่า ไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีปัญหา ถือว่าผ่านเลยแหละนะครับ ในการใช้งานนะครับ ชุดหน้าแท่นก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่อนาคตไม่แน่นะครับ เรื่องฝุ่นเรื่องอะไรต่างๆ เดี๋ยวจะมีคอกแคกนะครับ ก็ตามการใช้งานนะครับ อยู่ที่การดูแลนะครับ ส่วนใครอยากเอาไปใช้งานในราคาเบาๆก็สอบถามกันเข้ามา ตัวนี้เดี๋ยวผมปล่อยให้นะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงนะครับ มาฟังเสียงตอนเทสเสียงกัน โอเค อ่าดอกที่ test อยู่ตอนนี้ก็ สิบสอง นิ้ว สอง ดอก แล้วก็แหลมตองแปดอีก สอง ดอกนะครับ ต่อผ่าน power โดยตรงเลยนะครับ ผ่าน ชุด control ด้านหน้านี้เนาะนี่ครับ ผ่าน iPad เลยนะครับ ให้น้ำเสียงที่ใสๆนะครับ ก็เบสมีเนื้อนิดๆนะครับ ก็ถือว่าแยกได้พอสมควรนะครับ ส่วนความร้อนนะฮะ ไม่มีเลยนะครับ ความร้อนเพราะว่าพัดลมตัวนี้มันแรงมากๆเลยทีเดียวนะครับ จำๆเลยครับจำๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกลางแหลมนะครับ ตัวนี้เป็นเบส ตัวนี้เป็น balance แล้วก็เรามาคัดที่ อี คิว ได้อีกนะนะครับ สำหรับใครที่อยากโมนะครับ หรืออยากสั่งประกอบก็สนใจสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สาม สาม ห้า สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ ลิงก์ Facebook ก็อยู่ใต้คลิปกดเพิ่มเติมดูได้เลยนะครับ รับประกอบ power ตามงบนะครับ งบเบาๆเราก็ทำให้ได้นะครับ ขอแค่สอบถามกันเข้ามานะครับผม
ของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แกนี่นะ ของแท้แท้วะของแท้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 ละของแท้แท้วะแกนี่นะของแท้แท้วะแกนะโคตรดีแกนะดีสู้แกว่าฉันบอกสดู
แรงนะครับเนี่ย
แกนะดีสู้
เร่งแค่ครึ่งเดียวเองนะครับ
แกดีจริงนะโอ้ยเลยจริงนัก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 โอ้ยเลยชาโคของแท้บอกเลยนะของจริง ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แกนี่นะอ่ะของแท้แท้วะของแท้
ส่วนตอนปิดเครื่องนะครับ ปิดเลยนะ ก็ตัดการทำงานโดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามานะครับ งานโมงานประกอบก็สั่งกันเข้ามานะครับผม ตอนนี้ก็ทยอยเคลียร์งานออกไปเรื่อยๆนะครับ ออกไปเรื่อยๆนะครับ ก็อัดคลิปไว้เยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวจะทยอยลงเรื่อยๆนะครับ ทยอยลงเรื่อยๆนะครับ อ๋อ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด อ่า subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้อ่าผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยเนาะนี่ครับ ก็ขอบพระคุณนะครับที่รับชมมาจนจบครับ สวัสดีครับ